เฮ้อทำไมกันนะ พอไอม่าไม่ยุ่งกับเรา ก็รู้สึกเหงาจนทนไม่ได้ ความรัก โอ๊ยไม่ใช่ดอกหน้าไม่ใช่หรอก คิดอะไรของเราเนี่ยเอ้ย เลิกพร่ำเพรื่อเถอะเรา ไปกินช็อกโกแลตที่น้าเมกาให้มาดีกว่า สวยละ ในช็อกโกแลตดีผสมไวน์ด้วย คอเราอ่อนซะด้วยสิ เสื้อไอม่านี่ กลิ่นไอม่ายังติดอยู่เลยแฮะ ดม
1 ชั่วโมงผ่านไป
กลับมาแล้วหิวด้วย มีอะไรกินไหม อะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอ เสื้อ หืม ในช็อกโกแลตนี้มันมีไวน์นะฉันเลยเมาหนักแล้วเสื้อก็ ฉันหนาวเฉยๆนะจริงๆนะ การที่ดมเสื้อคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นการดึงดูดอีกฝ่ายต่างหากล่ะ เอ๊ะ อ่ะ ให้ อารมณ์ไหนของเองวะ แปลกว่ะ เองไม่เคยซื้ออะไรให้ใครเลยนี่หว่า เอาหน้า เอาหน้า เรียบร้อย ไอเวน เอาหน้า แบบเดียว ไม่เจ็บหรอกนะ
เชี่ยหูกู